สวัสดีจ้าพี่น้อง เพิ่งมีเวลาได้เข้าสวนจ้ะพี่น้อง เพิ่งมีเวลาได้มาเข้าสวน เพราะว่าไอ้เฮ็ดงานจ้ะเฮ็ดงานที่ว่าต่อเติมบ้านแล้วจ้ะ ต่อเติมบ้านบัดนี้ก็ มื้อนี้ใส่แบบว่า ใส่อ่าใยกันความอุ่นแหมจ้ะ เพิ่งแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยเพิ่งมีเวลาจ้ะ คลิปก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> ก็แม่ทิพย์สิมาเข้าสวนมื้อนี้แม่ทิพย์สิมาเฮ็ดหยังวะติ แม่ทิพย์อ่าไปหาพี่คนไทยมาแล้วเพิ่นให้เอ่อ เพิ่นให้ไอ้นั่นมาจ้ะพี่น้องให้ไอ้ ต้นผักแพรวมา เพิ่นเพิ่นบ่กินเพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นว่านะ เพิ่นก็เลยให้มาบัดทีนี้แม่ทิพย์สิมาไอ้ เอาใส่กระถางใหม่เปลี่ยนใส่กระถางใหม่เพราะว่ากระถางที่เพิ่นให้มาน่ะรู้สึกว่ามันจะน้อยจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยสิมา เปลี่ยนเอากระถางใหม่ใส่จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์เอาดิน แกะดินออกก่อนจ้ะรู้สึกว่าดินมันจะแข็งดินมันแห้งมันดิน ดินเก่าจ้ะ ก็สิแกะออก เปลี่ยนใส่กระถางแบบใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแม่จ้ะ ผักแพรวเพิ่นให้มาสองต้นแม่ทิพย์ต้นหนึ่งแม่ทิพย์เอาใส่แล้วจ้ะ ต้นหนึ่งมันเป็นกระถางน้อยแม่ทิพย์เลยเอาใส่แล้ว ปีนี้แม่ทิพย์บ่มีเลยเลยจ้ะผักแพรวนี่ซุปีแม่ทิพย์มีอยู่จ้ะ แล้วปีนี้แม่ทิพย์แบบว่า อ่า แม่ทิพย์กลับไทยปีกายจ้ะกลับมาตายหมด ผักแพรวแม่ทิพย์จ้ะ บัดนี้พอดีเพิ่นให้มาแม่จ้ะ ก็เลยสิไอ้นี่ ไอ้ที่ตายบ่แม่นหยังเด้จ้ะพี่น้องแม่แม่ทิพย์ว่านะ ของปีกายปกติ เอ่อ แม่ทิพย์อยู่แม่ทิพย์จะรดน้ำเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ให้คุณลูกชายอยู่ <laughs> คุณลูกชายบ่รดน้ำให้จ้ะ แม่ทิพย์ว่านะ ผักแพรวแม่ทิพย์เลยตายจ้ะพี่น้อง เนี่ยแม่ทิพย์ได้มาอีกนี่สอง สองกระถางเด้อจ้ะผักแพรวนี่ปลูกง่ายจ้ะ ปลูกจั่งใดก็ขึ้นเนาะบัดนี้ ถ้ามีคนรดน้ำให้ แล้วก็พอหน้าหนาวมาเขาก็โอเคอยู่เด้อจ้ะพี่น้องผักแพรวอะจ้ะ เขาก็ทนหนาวได้อยู่จ้ะ เนี่ย ก็จังว่าสิเอามาลงกระถางใหญ่กว่าเก่า นี่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย กระถางเพิ่นให้มา เนี่ย มันเป็นกระถางน้อยล่ะผักแพรวนี่แบบว่ามันอันนี้ไวไหมจ้ะพี่น้อง มันใหญ่ไวมันโตไวจ้ะจังว่าแม่ทิพย์มาก เปลี่ยนสิเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่จ้ะ ก็สิดึงออกใส่กระถางใหญ่แล้วก็สิเอาอ่า เอาดินมาโปะเขาไหมจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ดึงออกก่อนเนาะ คันเพิ่นบ่กินนี่แหละจ้ะพี่พี่น้องคนไทยอยู่นี่ ถ้าเพิ่นบ่กินเพิ่นก็ให้หมู่ไปหรือ ค่อยไปกินค่อยไปเอา แบบว่าให้หมู่ปลูกแล้วค่อยไปกินนำก้นก็ได้ไปเอานำก้นมากินมาหยังสินะ นี่จ้ะพี่น้องก็สิ วันนี้ก็สิเอาดินมาถม นี่ ดินเพิ่นให้มาเนี่ยมันสงสัยมันเป็นดินแบบ มันเป็นกากไอ้มันเป็นพวกอ่า อนามัยคักๆหอมๆจ้ะพี่น้องหอมๆนี่โอ้ยกินกับขนมจีนแซ่บแท้เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นเป็นคนไทยนะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยรู้ปานใด ผักแพรวเพิ่นก็บ่รู้จักเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินนี่ตัวนี้เพิ่นบ่เคยกินจังว่าแม่ทิพย์ บ่บ่เป็นหยังเพราะว่าเดี๋ยวแม่ทิพย์กินเอง เดี๋ยวแม่ทิพย์ เอาดินก่อนจ้ะ ดินบ่ได้ย้ายมาแต่แรกมึงบักพริกแม่ทิพย์ข้างหลัง แม่ทิพย์บ่ทันได้เก็บจ้ะ สิได้เก็บอยู่ เดี๋ยวให้ว่างกัน ทันได้ว่างจ้ะพี่น้อง เต็มอยู่นี่จ้ะบักพริกก็เลย แม่ทิพย์ไอ้ก็บ่ค่อยว่าง มื้อวานก็เก็บมื้อวานมื้อก่อนก็เก็บ แดงเต็มอีกเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวเฮ็ดผักแพรวมันแล้วกันจ้ะ ก็ จึงค่อยว่ากัน ย้ายกระถางเขา ปลูกง่ายจ้ะปลูกง่ายโตไวแล้วก็ทนหนาว สองปีสามปีมาน่ะโอ้ยแม่ทิพย์มีหลายจ้ะพี่น้อง บัดนี้มากลับไทย กลับไทยปีกายเลยจ้ะตายจ่อยบ่เหลือ ที่ตายย้อนบ่มีน้ำบ่ได้รดน้ำ ปีนี้สิย้ำอยู่จ้ะย้านพวกต้นบักกูดพวกอันนี้ตาย สิย้ำอยู่ว่าไปรดน้ำให้แหน่เด้อสิว่า คล้ายๆแบบบอกเทื่อเขาเขามาเทื่อจังสินะ นี่จ้ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้องนี่แหละพอแล้ว ปลูกต้น ผักแพรว เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ ต้นผักแพรว นี่อีกกระถางหนึ่งจ้ะพี่น้อง กระถางหนึ่ง ต้นผักแพรวที่เพิ่นให้มา เอามา เปลี่ยนถ่ายใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นไหมจ้ะ เนี่ย ว่าใหญ่ขึ้นก็บ่ใหญ่ปานใดบ่บ่ลื่นเก่าปานใดดอกจ้ะลื่นเก่า ลื่นเก่าหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ ผักแพรวเป็นอีหยังที่ปลูกง่ายอยู่จ้ะ ปลูกง่ายอยู่เว้าซื่อๆเถาะ ถ้า ให้น้ำให้หยังเขานะจ้ะ เขาก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะหน้าหนาวเขาโอเคอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิพอได้เก็บกินเนาะจ้ะนี่นี่ไว้โตไว้อยู่หอมอยู่จ้ะพี่น้องหอมหอม นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะที่เพิ่นให้มานะเพิ่นให้มาสองต้นผักแพรว เนี่ย นี่แหละจ้ะ กะ ต้นนี้เอาใส่ถุง ถุงนี่มันก็เป็นแบบว่าอันนั้นใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง อ่า ดินหลายเติบอยู่ ก็สิเอาไว้จังซี่เลยจ้ะ ไว้จังซี่เลยเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าม้วนนี่มันสิอยู่ในอันนั้นนะจ้ะอยู่ในเอ่อ ส่องไฟ นี่ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิใส่ไฟจ้ะ นี่เลยจ้ะผ้าเมืองผ้าเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางให้ผักแพรวจ้ะพี่น้องนี่ บัดนี้ก็สิเอาน้ำมาลดแม่จ้ะ มึงต้นบักกูดแม่ทิพย์ ติดให้แม่ทิพย์เลยจ้ะพี่น้องแม่บักกูดแม่ทิพย์นั่น เนี่ยติดแล้วจ้ะ ติดแล้วแม่ทิพย์บ่ฮู้จักว่า อีหยังมากินนี่อย่าบอกเด้อว่าเป็นตัวทาก เดี๋ยวมึงก่อนเด้อจ้ะ เนี่ยห้อยมากินใบแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยห้อยมากินใบ มากัดกินใบใบอ่อนเขาแม่จ้ะ เนี่ย ทรงซีเมนตัวทากจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เนี่ยกัดกินใบอ่อนเด้อจ้ะเห็นบ่ นี่เห็นบ่กินแล้วก็ตายลงสิเห็นบ่จ้ะ อะไรกินเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิหาแนวมาใส่โอ้หอมหอมจ้ะพี่น้องหอม ต้นมะกรูดก็หอมจ้ะพี่น้องโอ้ย หอมหอมหอม อันนี้แม่ทิพย์กำลังงามจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ไอ้นั่นจ้ะ เอ่อต้นนะ ซาลาลี่เนี่ยมึงแม่ทิพย์ที่แม่ทิพย์ไปถอนมาจากฝั่งพุ่นมาขึ้นมาปลูกแม่จ้ะพี่น้องกำลังงามกำลังขึ้นจ้ะมึงเนี่ย นี่จ้ะ เอาเด้อจ้ะไปก่อนเด้อจ้ะเด้อแม่ทิพย์พา มาเปลี่ยนกระถางจ้ะพี่น้องเปลี่ยนกระถาง เอ่อให้ ต้นผักแพรวจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เปลี่ยนกระถางเขาก็สิ เอ่อเขาอยู่ในนี่ก็สิเอาไว้ในนี่เลยเด้อบัดที่นี่บ่ได้ บ่ได้โยกย้ายเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเขาอยู่ในนี่กะ มันหนาวแล้วก็สิเอาไว้จังซี่เลยจ้ะคันแม่นย้ายก็สิแม่นย้ายช่วงหน้าร้อนจ้ะพี่น้องนี่ นี่แหละจ้ะผักแพรว จังว่าแม่ทิพย์มีเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องที่ ไอ้นั่นจ้ะที่ เป็นผักที่ปลูกแบบไว้กินจังซี่ช่วงหน้าหนาวแม่จ้ะ ผักแพรวก็ทนหนาวจ้ะ อ่า ตังโอนี่ก็ทนหนาวตังโอหรือซาลาลี่นี่ก็ทนหนาวอยู่จ้ะพี่น้อง ทนหนาวอยู่ม้วนนี่เนี่ยม้วนนี่ทนหนาวอยู่จ้ะ แล้วก็ ต้นมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ที่มีที่มีเหลือนะจ๊ะพี่น้องที่มีเหลือ ก็ผักกระถิน เนี่ยจ้ะ ที่ผักที่แม่ทิพย์สิต้องทนุถนอมก็คือ ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดต้นมะกรูดก็ บ่ตายง่ายเด้จ้ะคันอยู่จั่งซี้คันบ่โดนอ่าความหนาวอีหลีหรือแบบหิมงหิมะอีหลี เขาก็อยู่ได้เด้จ้ะพี่น้องนี่เขาอยู่ใน greenhouse เขาบ่มีปัญหาเด้จ้ะเขาก็อยู่จั่งซี้แหละจ้ะเพียงแต่ว่าเขาบ่ใหญ่ซื่อๆเขาอยู่จะอยู่จั่งซี้จนกว่าหน้าร้อนจะมาอีกเขาจั่งแตกยอดแตกหยังแม่จ้ะพี่น้อง พุ่นต้นผักกฐินแม่ทิพย์ก็ใหญ่แล้วเด้อจ้ะใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง ใหญ่ให้แม่ทิพย์แล้วแต่ว่าแม่ทิพย์ว่าคือสิรอดหนาวอยู่จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยแม่ทิพย์ก็ใส่ไฟแล้วเพราะว่ามันแต่ว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จ้ะ ฝนจ้ะพี่น้องฝนทั้งอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้องอาทิตย์นี้ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิเลาะมึงสิมึงคักๆว่าอีหยังกินต้นกินใบบักกูดแม่ทิพย์ แม่ทิพย์สิหาแนวจัดการจ้ะพี่น้องไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยสิมึงคักๆว่าอีหยังมากิน ฮ้ออีหยังกินจ้ะแม่ทิพย์ไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย